สำหรับวันที่ สี่ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ทีมงานประปาภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ เราจะมาทำย้ายท่อทางดูดนะครับ ของแพแรงต่ำหน่วยบริการสังคมครับ ระดับน้ำโขงเพิ่มขึ้น จากเมื่อวานนี้นะครับ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ อันนี้ทีมงานนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับมาที่ จาก ระดับ หก เมตร มาเป็น เจ็ด เมตรนะครับ ตอนนี้เราเริ่ม ขยับท่อขึ้นมานะครับ นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ที่เรา
น้ำไฟฟ้าจะจับ
มีนะครับ ก็
หืม ยังไม่ติดมั้ย
เราใช้ลอกโซ่นะครับ ช่วยดึง
เราติดตั้งไหมอ่ะ
นะครับ
เฮ็ดเพื่ออีหยัง อ๋อดียังมันขึ้นเลย
จะเอา
พอจะซอดหูนึงได้เออซอดหูนึงก่อน
นับเป็นท่อ
ซอดหูนึงได้ก่อน พอจะซอดหูนึงได้อันนี้อันนี้อันนี้มันสวิงได้หรอกน่าจะอาจมันสวิงได้
ต่อแล้วนะครับ
โค้งไปโค้งไปโค้งเออ เอาได้แล้วป่ะเนี่ย
อันนี้เข้าแล้วนะครับ
เออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ร่วมแรงร่วมใจกันนะทีมงานสังคม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหม
ก็
ดันไหมโทร
ตอนนี้เราก็ประกอบนะครับ
รัด ดันดันขึ้นเหนือ เออได้ละยก พอ
ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะครับ ชุ่มฉ่ำกันหมดเลย ขอบคุณพ่อปู่พญานาคนะครับ แห่งสังคมนะครับ
ยัง
ลูกหลานทุกคน ร่ำรวยโชคดี ครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เรา ย้ายขึ้นมาจากระดับ หก เมตรมาเป็น เจ็ด เมตรนะครับ ขยับแพเข้ามาใกล้ฝั่งขึ้นนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับน้ำน่าจะขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ความขุ่นของน้ำอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบเอ็ดจุด
ครับเกือบร้อยแล้วนะครับความขุ่น น้ำในแม่น้ำโขงนะครับ ก็สำหรับประปาสังคมก็ตอนนี้ก็ใช้สารส้ม ช่วงนี้ก็ประมาณสี่กระสอบนะครับต่อวัน